สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KPN Studio and Music นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาสอนการนำฉากการ์ตูนนะครับ ในโปรแกรม Adobe Flash เนี่ยนะครับ ไปตัดต่อ อีกโปรแกรมหนึ่ง ในที่นี้เนี่ยนะครับจะสอนตัดต่อในโปรแกรม ยูลีด นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะที่ได้รับความนิยมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ แล้วทำไมจึงต้องไปตัดต่อในโปรแกรมอื่น นะครับ ปัญหาก็คือนะครับปัญหาที่ผมเจอโดยตรงนะครับก็คือว่าการ์ตูนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะมันมันทำยาวๆทีเดียวนะครับไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อเป็นเรื่องของ เอ่อสเปคของคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยในการทำสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือว่าคนที่มีงบน้อยๆ นะครับเนื่องจากว่า คอมพิวเตอร์มันไม่แรงนะครับคอมพิวเตอร์ไม่แรง ก็ทำให้เกิดปัญหาการตัดต่อนะครับหรือทำหลายๆฉากขึ้นมาเนี่ยเครื่องอาจจะน็อกนะครับหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าการ์ตูนมันหลายตัวมันมีหลายฉากนะครับ มันจะไม่เสร็จสักทีนะครับซึ่งผมเคยเจอปัญหานี้นะปวดหัวมากเลยต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในหลายๆเรื่องที่ได้ทำ นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ขอแนะนำนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งก็คือเมื่อการ์ตูนที่เราทำในหลายๆฉากในโปรแกรม Adobe Flash แล้วแนะนำให้ทำเป็นตอนทำเป็นฉากแล้วก็ทำเป็น วิดีโอเอาไว้เลยแต่ละฉากแต่ละฉากนะครับ Export ออกมาเป็น Export Movie เป็นตอนเป็นตอนเลยแล้วก็ไปตัดต่อในโปรแกรม ยูลีด หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะสอนไปตัดต่อในโปรแกรม ยูลีด นะผมจะปิดโปรแกรม Adobe Flash นะครับออกไปนะครับเพราะว่า ผมได้เตรียมงานวิดีโอซึ่งการ์ตูนเนี่ยนะครับที่ทำจากโปรแกรม Flash เนี่ยนะครับเอาไว้แล้วนะครับเราจะไปที่โปรแกรม ยูลีด นะครับ ปิดโปรแกรมนี้ไปนะครับเพื่อว่าเพื่อไม่ให้เครื่องมันหนักนะครับแล้วก็เปิดโปรแกรม ยูลีด ขึ้นมานะครับเพื่อคือหน้าตาของโปรแกรม ยูลีด นะครับในวันนี้อาจจะสอนตัดต่อนะครับ ในคลิปหน้านะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปออกมาว่าเราจะใช้โปรแกรม ยูลีด อย่างไรบ้างนะครับในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะนำการ์ตูนจากโปรแกรม Adobe Flash นะครับเข้ามาตัดต่อเพราะว่าทำไว้เป็นตอนเป็นตอนนะจะได้ง่ายขึ้นนะเครื่องจะได้ไม่แห้งแล้วก็จะได้ไม่สับสนนะครับเวลาเราทำการ์ตูนหลายๆตอนหลายๆฉากใน Adobe Flash นะครับเอาละเริ่มต้นกันเลยนะครับนำ วิดีโอนะครับที่เรา ได้ตัดต่อไว้ที่เราได้ทำจากโปรแกรม Flash เนี่ยนะเอาไว้นะครับในที่นี้ผมเก็บไว้ที่ ไดดีนะครับ แล้วก็ ที่ด้านในเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ต้องจำนะครับดีๆนะครับว่าเราเก็บเอาไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะไปที่ งานแอนิเมชัน นะครับ งานวิดีโอ ที่ทำเอาไว้แล้วนะครับนะฮะ นะครับก็คือโปรเจกต์นะครับ ในที่นี้ผมก็จะตัดต่อประมาณสักสามตอนให้ดูก่อนนะครับสักประมาณสักสามตอน นะฮะ สักครู่นะครับเครื่อง ก็หลายๆอย่างก็เครื่องก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ มาที่ งานแอนิเมชันนะครับอยู่ที่ตรงนี้ โปรเจกต์นะครับเก็บไปตรงนี้งานที่เสร็จแล้ว เอาละผมก็จะฉาก ฉาก title ฉากที่หนึ่งลงไปนะครับ มาเก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับฉาก title แล้วก็ ฉากที่ สองนะครับ ลงไป เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับแต่ละฉากแต่ละฉากเลยนะครับแล้วก็ฉากที่สาม นะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายซึ่งเป็น title ตอนจบ นะครับตอนจบงาน บอกว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนทำใครเป็นคนออกแบบนะครับเขียนเรื่องเป็นใครวาดภาพเป็นใครนะฮะ sound engineer เป็นใครนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราก็ไม่ยากครับวิธีขั้นตอนง่ายๆก็คือฉากที่หนึ่งครับคลิกเมาส์ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงเข้ามาใน ตรงด้านล่างนี้นะครับย่อสักนิดหนึ่งนะครับที่เครื่องหมายลบ นี่ฉากที่หนึ่งเสร็จแล้วนะฮะฉากที่ สองนะครับต่อไปเลยนะครับต่อมาเลย ย่อลงสักนิดหนึ่งครับแล้วก็ฉากที่ สาม นะครับ แล้วก็ฉากสุดท้ายฉากจบนี่เป็นไตเติ้ลตอนจบนะเป็น ตัวหนังสือวิ่งนะเหมือนในหนังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอลองเพลย์ดูลองเล่นดูนะครับ นะครับถ้าจะใส่เอฟเฟกต์ให้มันสักนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นการ ม้วนนะครับเข้าเนื้อหาเข้าเนื้อเรื่องนะครับก็มาที่เอฟเฟกต์นะครับก็มาที่เอฟเฟกต์ อาจจะใช้วิธีการเปิดนะเปิดเข้าหานะผมจะใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับ คลิกแล้วก็มาวางนะครับ ที่ฉากที่สองที่เรา ได้ทำไว้นะครับแล้วก็เรามาลอง play ดูนะครับ
ชายหนุ่มจากที่ราบสูง
อ่าแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับก็เราก็ทำให้เป็นวิดีโอโดยเป็นรวมฉากทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ของการ์ตูนเรื่องนี้โดยการมาคลิกที่แชร์นะครับแชร์
ถิ่นไกล
แล้วก็มาที่ Creative Video File นะครับ ในทีนี้เราก็มาเลือกว่าเราต้องการให้เป็นไฟล์แบบไหน นะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ เอ็ม พี อี จี โฟร์ แล้วก็มาที่ Sun เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับหกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบนะครับถ้าเราต้องการวิดีโอนี้แล้วก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วก็ หาที่ที่จะ วิดีโอนี้นะฮะหลังจากเสร็จแล้วเราจะเก็บไปที่ไหนนะเก็บไปที่ได้ไหนก็หาเลือกเอานะครับจะเก็บไปที่ได้ดีได้ซีตั้งชื่อให้ใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยก็กดเซฟนะครับกดเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับหนังก็จะมีการรันนะครับดาวน์โหลดจนจบนะฮะรอรอให้จนจบนั่นคือการจบขั้นตอน การรวมฉากของการ์ตูนแอนิเมชันทั้งหมดที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็นสามตอนห้าตอนสิบตอนยี่สิบตอนซึ่งเราทำเสร็จแล้วนะครับมาตัดต่อใน ยูลีดนะครับสตูดิโอมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นแล้วเรายังสามารถใส่นะครับเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่น นะครับ ฟิล์มเหล่านี้นะครับหรืออย่างเช่นการใส่ฟิลเตอร์ นะครับให้กับ ฉากต่างๆนะครับอย่างเช่นผมจะลองใส่ฟิลเตอร์ที่ฉากที่สองนี้นะครับโดยใช้ให้เป็น ลักษณะ มีฝนตกนะฮะมีฝนตกผมก็ใส่ตรงนี้ นะขอดูนะครับมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจาก title เห็นไหมครับมีฝนตก
เมื่อชายหนุ่มจากที่ราบสูงถิ่นไกล
นี่คือความสามารถของ ยูลีด ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ยากมากนะครับเป็นพื้นฐานทั่วๆไปที่ คนส่วนใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะถ้ามีโอกาสในวันในคลิปหน้าครับจะมาสอนใช้โปรแกรม ยูลีด นะครับเพิ่ม ในคลิปจะต่อไปนะครับสำหรับหัวใจของคลิปนี้ก็คือการรวมฉากการ์ตูนแอนิเมชันที่ทำจากโปรแกรม Adobe Flash นะครับ แล้วก็มาตัดต่อในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอมีที่มีชื่อว่า ยูลีด นะครับ Studio นะครับเอาละวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าชอบ ก็ช่วย กด Subscribe กดติดตามนะครับจะได้ ดูคลิป ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ